เสนอเรื่อง ยาเสพติด
วันนี้เรียนเหนื่อยไหม
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแล้วเองอ่ะ
เหนื่อยอยู่แต่แค่ว่าครูสั่งงานเยอะมาก
อ๋อเราว่าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะเองรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ดิได้ดิ
ไม่ใช่มาสูบยาเหรอ ไม่ใช่ ไหนครูไปดูหน่อยสิ ไม่เป็นไรครับ เข้าไปดูดิ นี่เธอสูบยาเหรอ เปล่าครับผมไม่ได้สูบ เนี่ยหลักฐานเต็มเลย
หลายวันต่อมา
เธอเป็นไร เธอไปหาหมอกับครูเดี๋ยวนี้ ไป
คนไข้เป็นอะไรมาเหรอคะ
พอดีเสพยาหนักนิดนึงค่ะ
ให้หมอขอลองตรวจหน่อยนะคะ
มอนอย่าเป็นไรนะมอน มอนอย่าเป็นไรนะมอน มอนอย่าเป็นไรนะมอน
จบยัง หายปวดแล้วนะคะ ต้องได้ยาไปทานที่บ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
เรารักษาตัวหายแล้วนะเราจะไม่กลับไปทำเหมือนเดิมอีกแล้วนะ
ได้เราจะเชื่อเธอ
จะไม่
กลับไปทำอีกนะ
ได้เราไม่ทำแน่นอน
โอเค
ละครสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ควรลอกเลียนแบบค่ะ